ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันกับ เค ไอ ซี อาร์ ซี Channel นะฮะ ก็วันนี้จะเป็นรายการ สิบ นาทีกับ Left four Dead สอง episode แรกนะฮะ ก็พอดีไปรีคอมมาแล้วเจอเกมนี้ใน Steam ในคลังในคลัง ก็คิดถึงอะอยากเล่นโหมด versus อาจจะเล่นประมาณ สอง ด่าน สามด่านฮะ แล้วแต่นะดูเวลาด้วย ผมจะเล่นแต่เป็นผี ถ้าไม่ใช่ผีผมจะออกแล้วเข้าใหม่เข้าใหม่ ไม่ใช่ผีผมก็จะออกผมก็จะเข้าใหม่เข้าใหม่เรื่อยๆนะครับผม โอเค ด่านแรกครับ Dead Center นะครับ ครับไงวะลืมโอเคครับเป็นผีนะครับ โอ้โหเฮียปิงสี่ร้อยยัดเข้เน็ตกูแหลกหรืออะไรผมจะ ยัดเข้เป็นเนี่ยเป็น Boomer นะ หัวดอมากจุดจุดนี้ ผมจะเข้าไปในห้องนี้ก็แล้วกันแล้วเกิด เฮียอะไรอ่ะ เอฟ หนึ่งกับกู เอฟ หนึ่งด้วยอ่ะ เจีย โอเค เอื้อ เละ เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ผมนี่งงเลยครับ จะบอกถ้ากูเป็นคนนะกูจะออกเลยสัส แย่ แย่มาก แม่งโหลดอย่างนานอะ กี้มันให้โหวตที่อะไรไม่รู้วะไม่น่าโหวตเนอะ yes เลยยัดแค่เริ่ม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแต่ก็ไม่มา เงียบฉี่ โอ้ย เกิดที่อะไรขึ้น ผมเป็น Spitter หรือ แป๊บหนึ่งนะ
God damn it, we just missed it!
There's still people on the roof!
You think they saw us?
Get back here!
They saw us all right, and they're not coming back.
Looked like it was heading to the mall across town.
Spitter นี่ทำที่อะไรนะลืม
Grab something. I got a feeling this isn't gonna be easy.
ไอ้ ping กู ขึ้นจังวะ เน็ตกูก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ อ้าว กูตายได้อย่างไร
What's your name? Don't shoot.
งงดิเฮียแหลก โอ้ ได้แต้มด้วย
Shooting each other is not helping each other.
Fire spreading.
เฮ้ย เร็วๆๆ Charger จัดดีเร็วๆด่านนี้ไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียกูเป็นเองไอ้ชิบหาย กูอยู่ไหน โอ้ น่าจะให้ตกตกไม่ได้ไง ติดควยอะไรไม่รู้ โอเคนะ Hunter เล่นบ้าอะไร
Thanks, I owe you one. Elevator's out.
Grabbing a bile jar.
จ็อกกี้มาแต่ไกลเลย
Here comes some puke.
มีคนล้มอยู่คนหนึ่งนะ Boomer ว่ะ
Back down the stairs.
ต้องไปไกลกว่ามันนะ โอเคได้คนหนึ่งนะ จัด ได้หนึ่งแต้ม อีกคนหนึ่งมันล้มนะ ตายแล้วด้วยนะ
I ain't ever seen anybody die before.
Hey,
เริ่มมานี่ต้อง
name's Rochelle, you?
คาร์ Spitter นี่ต้องพุ่งเข้าไปข้างในเนี่ยกูได้ Hunter ว่ะ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัส โอเค ลิฟต์ตัวนี้ปะวะ
All right, we're all friends.
ได้ตัวหนึ่งนะฮะ แทงมาว่ะ อันนี้มาให้ปืนน้อยไปนะ แย่ แทงแม่งมาอย่างเร็ว ไอ้เหี้ยล้มหมดแล้วอะ ใช่ปะ รอดอยู่คนหนึ่งนะ คือไอ้นี่นะ รอดอยู่ ตาย จบ โอเคนะครับ ก็ถึงตาเราเล่นใช่ไหม ผมก็คงจะเล่นให้ตายแล้วผมก็จะออก หรือออกดีวะ ออกเลยก็แล้วกันนะ ไปดูก่อน เผื่อได้เป็นผีอีกรอบหนึ่ง โอเค เป็นคนนะ ออก เริ่มใหม่ โอเค จะได้ด่านอะไร เมื่อกี้ Dead Center แล้วนี่เป็น No Mercy นะครับผม ด่านนี้คือด่านอะไรวะ กี่นาทีแล้ววะ เจ็ดนาทีแล้วนะ ด่านสุดท้ายแล้วที่ผมจะเล่นก็แล้วกันนะครับ สิบนาทีกับ four days จุดจุดจุด what the พ่อมึงตาย อะไรเนี่ย โอ้ย กู อะไรนี่ ไม่เอาดิ
Ready for this? We're gonna be okay.
แป๊บนึงนะ ใครเอาปืนนี้ให้กู แล้วทางลงอยู่ไหน ปืน นี้ไป
Through here.
โอเค กูได้ยินเสียง hunter ป่ะเพื่อน บ๊ายบายหลุย ขอโทษนะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค
I'm reloading.
ไป โทษทีนะหลุย ไม่ได้อยาก อยากช่วยนะ แต่ เฮียก็เฮียละ ไอ้เฮียทำไมต้องเป็นด่านนี้ เอาไม่มีปืนให้ด้วยนะ พยายามอย่าแยกออกจากกลุ่มนะ ทำอย่างนี้ไม่ดีเลย ไม่เอาไอ้สัส ใครมันยิงเนี่ยไอ้สัส เอ็ม ซี
Weapons here!
ลาก่อยไอ้สัส เฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะ
Reloading!
โอ้แม่มึงเหอะ ใครจะรอดเนี่ยไอ้สัตว์
Cover me.
กูฮิวก่อนเลยจุดๆนี้ เดี๋ยวโซลี่โซอี้กับผมแล้วก็พาราดอก ผมขอเป็นปืนนี้ก็แล้วกัน แหลกไวสัตว์ แหลกเฉยอะ
I'm reloading.
I called the chopper. There's a first aid kit here.
Hold up, gotta heal.
แต่ผมได้ยินเสียงเหมือน โอ้เชี่ยหายสปิตเตอร์ หืม เออ กูนี่อะไรมึง แหลกไอ้สัส พิมพ์เลยคำ รู้เรื่องหรือเปล่าคำ เราจะใช้วิธีเกรียนนะ ไอ้เหี้ยโดนดึงครับพี่น้อง thank you เดี๋ยวกูมา โอ้โห ชิบหาย โดนรัวๆลงไปสัตว์ ช่วยโซอี้ก่อน ก็คือแบบกูต้องโดนที่อะไรสักอย่าง ปิงสี่เก้านี่
Gonna rack some up with this assault rifle. Zoe!
โซอี้อยู่ไหนวะ โซอี้ตายห่าแล้วช่างแม่ง กูขอลูกซองต่อ เอาเหี้ย ขึ้นมา ขึ้นมาแป๊บนึง กูหลบแป๊บ โอ้โหเหี้ยล้ม ไอ้สัตว์ ครับ ลาก่อนนะฮะ แล้วแท้งทำอะไร เอาแล้วเอาตายห่าหมดแล้ว โอเค เราจะได้เป็นผีแล้วนะฮะ แต่ก็ หนึ่ง พานี้เหนื่อยจริง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ